Abbily ที่มีผิวขาว หน้าตาสวยงาม ขายาว อีกทั้งยังมีใบหน้าเหมือนนางฟ้า และรูปร่างสุดเซ็กซี่ แถมยังเก่งเรื่องเต้นอีกด้วย เธอเป็นที่รู้จักในหมู่หนุ่มๆ ในฐานะเทพธิดาของพวกเขา ใครจะรู้ว่า คนที่ทำให้สาวๆหลายคนรู้สึกอิจฉาอย่างเธอนั้น แท้จริงแล้วเคยเป็นผู้ชายมาก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Abbily เน็ตไอดอลชื่อดังของจีน ได้โพสต์บนเวยป๋อของเธอว่า ตอนนี้เธอได้กลายเป็นผู้หญิงจริงๆแล้ว ทำให้เรื่องนี้ติดเทรนด์ฮอตในเวยป๋อทันที และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง เน็ตไอดอลคนนี้ซึ่งเคยมีความกังวลเรื่องเพศสภาพของตัวเอง จริงๆแล้วได้เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศแล้วหรือไม่ จากการแต่งตัวเป็นผู้หญิง จนกลายมาเป็นผู้หญิงจริงๆในเชิงกายภาพ จากการถูกชาวเน็ตต่อต้าน จนมีแฟนคลับเป็นของตัวเอง เธอต้องผ่านอะไรมาบ้างกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันนี้ตัวเอกของเราคือ Abbily ผู้ที่ดูแล้วแทบแยกไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิง Abbily เกิดในปี สองพันสอง ที่เมืองอูหลู่มู่ฉี เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ประเทศจีน ตั้งแต่เด็กจนโต เธอได้เปลี่ยนชื่อถึงสามครั้ง จากตอนแรกชื่อหวังเจียฮุย เป็นหวังเจียเฟย และมาถึงชื่อปัจจุบันเป็นหวังเย่เหวินการเปลี่ยนชื่อของเธอสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางความพอใจทางเพศของเธอได้อย่างชัดเจน ตอนที่เธอยังเด็ก พ่อแม่ของเธอได้หย่าร้างกัน เธอเติบโตมากับแม่ และชีวิตก็ไม่ได้ง่ายนัก ตามที่ Abbily ได้เคยพูดไว้ เธอมีความรู้สึกแปลกๆเรื่องเพศของตัวเองตั้งแต่เด็กๆ ในจิตใจเธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง ในขณะที่เด็กผู้ชายวัยเดียวกันหลงใหลในอุลตร้าแมน และของเล่นรถแข่ง Abbily กลับคิดแต่เพียงว่าอยากเล่นกับเด็กผู้หญิงและขายของและเข้าร่วมกลุ่มเล็กๆของเด็กผู้หญิง เล่นตุ๊กตาบาร์บี้และดูเซเลอร์มูน เป็นต้น และในคลาสเรียนพิเศษตอนเด็กๆ เธอก็ไม่ได้เลือกเล่นบาสเกตบอล หรือเทควันโดเหมือนเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ แต่กลับเลือกเรียนเต้นรำ ซึ่งกลายมาเป็นพื้นฐานให้เธอโด่งดังในภายหลัง เส้นทางการเป็นเน็ตไอดอลของ Abbily เริ่มต้นจากแพลตฟอร์มเหมยพาย ในช่วงแรก เธอทำคอนเทนต์เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ โชว์การแต่งหน้าของผู้ชาย ซึ่งได้รับความสนใจมากเพราะส่วนใหญ่บิวตี้บล็อกเกอร์ในตอนนั้นมักเป็นผู้หญิง นอกจากแต่งหน้าแล้ว เธอยังโพสต์วิดีโอเต้นคัฟเวอร์เพลงของวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปเป็นบางครั้ง โดยวิดีโอคัฟเวอร์ของเธอไม่ได้เป็นแค่การเต้น แต่ยังถูกทำให้เป็นมิวสิกวิดีโอที่สนุกสนานอีกด้วย ทำให้ดึงดูดผู้ชมได้จำนวนมาก ตอนนั้นเธอมียอดผู้ติดตามในเหมยพายกว่า เจ็ดแสน คน จึงนับว่าเป็นเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงพอตัวในช่วงนั้น ช่วงที่ Abbily เริ่มโด่งดัง เธอกำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมต้น มีข่าวว่าโรงเรียนและเพื่อนร่วมชั้นของเธอ มีทัศนคติที่เป็นบวกต่อเธอ ไม่มีการรังแกหรือโจมตีเธอเรื่องการแต่งตัวเป็นผู้หญิงและการเต้นเลย เมื่อมี TikTok เข้ามา เธอก็ทำตามกระแสและลงทะเบียนบัญชีในแอปนี้เช่นกัน โดยโพสต์วิดีโอเต้นท่าทางตามที่กำลังฮิตในตอนนั้น แต่หลังจากโพสต์วิดีโอนี้ เธอก็ไม่ได้อัปเดต TikTok อีกต่อไป เธอยังเน้นทำคอนเทนต์บนเหมยพาย ที่เธอมีแฟนคลับอยู่มากกว่า จนกลางปี สองพันสิบแปด Abbily ถึงได้เข้าร่วม TikTok อย่างเป็นทางการ โดยโพสต์วิดีโอที่ทำให้เธอโด่งดังอย่างรวดเร็ว เป็นวิดีโอที่เต้น cover เพลง What is Love ของวง Twice ที่สนามโรงเรียนในชุดนักเรียน ลุคสาวน้อยแสนบริสุทธิ์ในโรงเรียน และท่าเต้นน่ารักน่ารักทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว ผู้ชมหลายคนที่สนใจวิดีโอ ก็กลายมาเป็นแฟนคลับของเธอ ด้วยรูปร่างที่สูงเพรียว แม้จะใส่ชุดนักเรียนธรรมดาก็ยังดูโดดเด่น คอมเมนต์ที่พบเห็นบ่อยๆก็คือ ไม่ใช่ว่าชุดนักเรียนจีนไม่สวย แต่คนใส่ชุดนักเรียนแบบฉันต่างหากที่ไม่สวย หลังจากนั้น Abbily ก็ได้โพสต์วิดีโอ cover การเต้นลงใน TikTok บ่อยขึ้น เพลงของไอดอลดังๆ อย่างคิมยอนอา Blackpink A-Pink ล้วนเป็นตัวเลือกแรกๆที่เธอจะเลือก cover โดยเฉพาะคิมยอนอาที่เธอชื่นชอบเป็นพิเศษ โดยเธอถึงกับเรียกตัวเองว่ายอนอาน้อย ในวิดีโอของเธอ สถานที่เต้นของ Abbily มักจะเป็นลานกว้าง ถนน หรือดาดฟ้า ท่าเต้นของเธอแข็งแรงและคมชัด ไม่แพ้ไอดอลผู้หญิง แถมด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ทำให้การชมวิดีโอของเธอเป็นที่เพลิดเพลินใจมาก พิสูจน์คำพูดที่ว่า ถ้าผู้ชายสวยขึ้นมา ผู้หญิงก็ไม่เหลือที่ยืนได้เป็นอย่างดี ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับผู้ชายที่ไม่รู้เพศจริงของเธอ จะมองว่าเธอเป็นเทพธิดาในดวงใจ ดังนั้นเมื่อเพศที่แท้จริงของ Abbily ถูกเปิดเผยออกมา ทำให้แฟนคลับผู้ชายหลายคนถึงกับอกหัก และตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง Abbily ในวิดีโอที่ทั้งเซ็กซี่และน่ารัก จะเป็นผู้ชายไปได้ยังไง แต่เมื่อ Abbily โพสต์วิดีโอที่เธอตัดผมสั้น และแต่งกายเป็นผู้ชาย ทุกคนก็ต้องยอมรับความจริงนี้ แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม แน่นอนว่ามีข้อถกเถียงตามมามากมาย ในช่องคอมเมนต์ มีคำพูดที่หยาบคาย และดูถูกจำนวนมาก เช่น ดูออกเลยว่าเป็นผู้ชาย ซึ่งทำให้ Abbily เจ็บปวดมาก ยังมีอีกหลายคนที่สงสัยว่า เธอทำทั้งหมดนี้เพียงเพื่อเรียกกระแสและสร้างความโด่งดัง คิดว่าเธอจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม ในปี สองพันสิบเก้า วิดีโอของ Abbily ที่สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก คือวิดีโอที่เธอแต่งตัวเป็นผู้หญิง ได้เดินออกมาจากห้องน้ำหญิง ทำให้หลายคนไม่พอใจ แม้เธอจะแต่งตัวเหมือนผู้หญิงและคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง แต่ในทางกายภาพแล้ว เธอยังเป็นผู้ชาย หลายคนจึงมองว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิง และบางคนถึงกับมองว่าเป็นพฤติกรรมของคนวิตถาร ต่อมา Abbily ได้ออกมาชี้แจง ว่าเธอไม่ได้เข้าไปในห้องน้ำจริงๆ และทางเดินในห้องน้ำก็ยาวมาก แค่ถ่ายวิดีโอที่หน้าทางเข้าแล้วก็ออกมาเท่านั้น ในปีเดียวกันนั้น Abbily ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงอีกครั้ง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างการไลฟ์สดเชื่อมกับนักแคสเกมชื่อดัง ชวนม่อ ระหว่างการสนทนา Abbily บอกว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย ในช่วงสองวันที่ผ่านมา เธอมีประจำเดือนและปวดท้องมาก คำพูดนี้ทำให้ไม่เพียงแต่ผู้ชมเท่านั้นที่ตกใจ แม้แต่นักแคสเกมที่เชื่อมการไลฟ์สดกับเธอก็แสดงสีหน้าตกใจและไม่อยากจะเชื่อทันที จากเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตำหนิเธอว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิง เพราะในเมื่อเธอยังเป็นผู้ชายในทางกายภาพ เธอจะมีประจำเดือนได้ยังไง ตามที่ Abbily อธิบาย เธอแค่อยากใช้คำว่าประจำเดือน เพื่อบรรยายอาการปวดท้องเท่านั้น ไม่มีเจตนาไม่ดีอะไรแอบแฝง แต่คำอธิบายนี้ยังไม่สามารถทำให้ชาวเน็ตยอมรับได้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเธอโตขึ้น และร่างกายเริ่มพัฒนามากขึ้น ลักษณะความเป็นผู้ชายของเธอก็ยิ่งเห็นได้ชัด กระดูกของเธอดูใหญ่ขึ้น แม้เธอจะบอกว่าตัวเองกินน้อย โดยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และหนักไม่ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม แต่ก็เห็นได้ชัดว่าโครงร่างของเธอใหญ่ขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน และเธอไม่มีความบอบบางแบบที่เคยเป็นอีกแล้ว สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอถูกวิจารณ์ในทางลบมากขึ้น และหลังจากเหตุการณ์ประจำเดือน Abbily ก็หายไปจากโลกออนไลน์อยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามนับ สิบ ล้านคนนี้ ได้ออกมาประกาศบนเวยป๋อว่า เธอได้ทำการผ่าตัดแปลงเพศแล้ว และได้กลายเป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์ พร้อมทั้งอธิบายถึงข้อถกเถียงเรื่องห้องน้ำหญิง และเหตุการณ์ประจำเดือนในครั้งก่อน การที่เห็น Abbily กล้าเลือกเพศของตัวเองอย่างชัดเจน ทำให้ความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์เป็นบวก หลายคนสนับสนุนการตัดสินใจของเธอ และชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ เพราะการผ่าตัดแปลงเพศมีผลข้างเคียงที่ต้องเผชิญไปตลอดชีวิต โดยการประกาศข่าวในครั้งนี้ ทำให้เธอกลายเป็นกระแส จนติดเทรนด์ฮอต และมียอดการอ่านหัวข้อเกิน หกร้อย ล้านครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการก้าวออกมาจากขอบเขตเดิมของเน็ตไอดอลอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีชาวเน็ตที่สังเกตเห็นความผิดปกติ และออกมาตั้งคำถามถึงความจริง ในสิ่งที่ Abbily ได้กล่าวอ้าง พร้อมกับนำหลักฐานมาแสดง ซึ่งรวมถึงแบบฟอร์มการขอเปลี่ยนแปลงเพศตามกฎหมายที่เธอโพสต์นั้น ไม่ใช่ของเธอจริงๆ แต่เป็นภาพจากอินเทอร์เน็ตที่เธอนำมาดัดแปลงใหม่ และเผยแพร่เพื่อหลอกลวงผู้คน อีกทั้งเธอยังเป็นชาวอุยกูร์จากมณฑลซินเจียง แต่ในบัตรประชาชนของเธอกลับไม่มีภาษาอุยกูร์ ซึ่งถือเป็นช่องโหว่ใหญ่ นอกจากนี้ภาพการฉีดยาและให้น้ำเกลือ ที่เธอโพสต์ก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นภาพปลอม เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไป ก็เกิดความฮือฮาในทันที ทำให้แฟนคลับที่เคยสนับสนุนเธอรู้สึกผิดหวัง จนนำไปสู่กระแสแฉ Abbily ที่แพร่หลายไปทั่วโลกออนไลน์ของจีน ภายใต้แรงกดดันจากกระแสสังคม Abbily เลือกที่จะตอบโต้ผ่านบัญชีรองของเธอ โดยอธิบายว่าการยื่นขอผ่าตัดแปลงเพศใช้เวลานาน และเธอกังวลเกี่ยวกับปัญหาบัตรประชาชน จึงใช้ภาพจากอินเทอร์เน็ตเพื่ออธิบายให้ชาวเน็ตรู้ข่าวนี้โดยเร็วก่อน พร้อมบอกว่าการผ่าตัดของเธอกำลังอยู่ในขั้นตอนการยื่นเรื่อง และในอนาคต เธอจะทำการผ่าตัดอย่างแน่นอน ความจริงของเรื่องนี้ก็คือ คำว่าการเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงของเธอนั้น เป็นเพียงการพบแพทย์และเตรียมความพร้อมเท่านั้น สุดท้ายเธอยังกล่าวอีกว่า ฉันไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบฉันได้ ซึ่งเป็นการเรียกร้องความเห็นใจจากผู้คน แต่ข้อแก้ตัวที่อ่อนแอเช่นนี้ไม่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะ หลายคนพากันตำหนิเธอว่าเป็นคนโกหก ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากกระแส แอล จี บี ที เพื่อผลประโยชน์ หลายคนมองว่า เธอแสร้งทำเป็นว่าจะผ่าตัดแปลงเพศ เพื่อใช้ความไว้วางใจจากแฟนคลับ เพียงเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตาม และเพิ่มกระแสให้ตัวเองมากขึ้น ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด Abbily ก็ลบเนื้อหาจากบัญชีรองของเธอออก และบัญชีหลักของเธอก็ยังคงแสดงออกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเลือกที่จะไม่ตอบสนอง อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตส่วนใหญ่เชื่อว่า Abbily อาจจะไม่ได้เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศในอนาคต เพราะการผ่าตัดแปลงเพศไม่ใช่เรื่องง่าย และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่เธอหายไปพักหนึ่ง Abbily ก็ได้โพสต์ใบวินิจฉัยอาการป่วยของเธอบนเวยป๋อ ซึ่งผลการวินิจฉัยระบุว่า Abbily เป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง สภาพจิตใจแบบนี้ทำให้เธอไม่เหมาะที่จะทำการผ่าตัดแปลงเพศได้ จากกรณีตัวอย่างของการผ่าตัดในอดีต มักพบว่าหลังจากการผ่าตัดแปลงเพศแล้ว จะต้องมีช่วงเวลาปรับตัวทั้งทางร่างกายและจิตใจ แม้หลายคนอาจจะดูเหมือนต้องการเป็นผู้หญิงให้เร็วที่สุด แต่ในระดับของจิตใต้สำนึกนั้น พวกเขาอาจจะเคยชินกับเพศดั้งเดิมของตัวเองมากกว่า มีบางคนที่ทำการผ่าตัดแล้ว ไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงที่ตัวเองกลายเป็นผู้หญิงได้ นอกจากนี้ กฎหมายจีนยังกำหนดไว้ว่า การผ่าตัดแปลงเพศต้องมีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ในตอนนั้น Abbily อายุเพียง สิบเก้า ปี ซึ่งยังไม่สามารถทำการผ่าตัดได้ ทุกวันนี้ Abbily หลงใหลในการทำศัลยกรรมมากขึ้น จนดูเหมือนเสพติดการทำศัลยกรรมไปแล้ว จากลุคสาวสวยเซ็กซี่ กลายเป็นเหมือนซิลิโคนและพลาสติกไปทั้งตัว ความสวยงามของเธอ เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่คนจำนวนมากมองว่าไม่ดี ถูกวิจารณ์ว่าเป็นบันซอจิน เวอร์ชันจีน เนื้อหาในวิดีโอและการแต่งหน้าของเธอ ก็เริ่มคล้ายกับบันซอจินมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเอาภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกัน คนทั่วไปแทบจะแยกไม่ออกเลย ว่าใครเป็นใคร แม้ Abbily จะอธิบายว่า เพราะเธอมักถูกชาวเน็ตบอกว่าเธอดูไม่เหมือนผู้หญิง ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ จึงจำเป็นต้องเลือกทำศัลยกรรม เธอแค่ต้องการให้คนยอมรับมากขึ้น และดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้นเท่านั้น แต่เทพธิดาของเหล่าชายหนุ่มในอดีตนั้นไม่มีอีกแล้ว ชาวเน็ตหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับเธอคิดว่า เธอแค่ใช้ข้ออ้างการแต่งตัวเป็นผู้หญิงบังหน้า แต่ความจริงแล้วทำเพื่อเอาใจผู้ชาย ในรูปภาพและวิดีโอหลายๆคลิปที่เธอเคยโพสต์ก่อนหน้านี้ จะเป็นเนื้อหาแนวเซ็กซี่ ที่ใช้เอาใจแฟนคลับผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้ Abbily กำลังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยดนตรีสมัยใหม่ปักกิ่ง ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือว่า เธอจะเข้าร่วมรายการพัฒนาศิลปินกลุ่มไอดอล Youth with You ทรี แต่ Abbily ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้บนเวยป๋อของเธอเอง โดยบอกว่าถึงแม้เธอจะอยากเข้าร่วมการออดิชั่นไอดอลบอยแบนด์มานานแล้ว แต่ด้วยสถานะที่ไม่เหมือนใครของเธอ จึงแทบไม่มีโอกาสได้เข้าร่วม แม้เธอจะคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมาตลอด แต่เธอก็อยากเข้าร่วมการออดิชั่นบอยแบนด์ ซึ่งสร้างความสับสนให้กับหลายๆคน การเลือกเส้นทางของตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่การหลอกลวงผู้คนครั้งแล้วครั้งเล่านั้น ไม่สามารถยอมรับได้ แม้เธอจะมีประเด็นขัดแย้งมากมาย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อความนิยมของเธอเลย ในยุคที่ทุกคนสามารถเลือกเพศได้อย่างเสรี การเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนเป็นสิ่งสำคัญ คำวิจารณ์เชิงลบที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่มอบให้ Abbily ไม่ได้มาจากประเด็นเรื่องเพศของเธอ แต่เกิดจากการที่เธอหลอกลวงผู้คนครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำลายความเชื่อมั่นในตัวเธอ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับเน็ตไอดอลบางคน ที่อาศัยการทำตัวตลกแบบผิดที่ผิดทาง หรือสร้างกระแสด้วยการทำตัวประหลาดที่ไม่ดีนัก อย่างน้อยวิดีโอของ Abbily ก็ยังทำให้ผู้ชมรู้สึกเพลิดเพลินได้ แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเธอบ้าง นอกจากเน็ตไอดอลชาวจีนอย่าง Abbily ที่ตัดสินใจเปลี่ยนเพศแล้ว ในญี่ปุ่นยังมีดาราอีกคนหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่แต่งเป็นผู้หญิง แต่ยังได้ไปแสดงหนังผู้ใหญ่ด้วย เชื่อว่าความแตกต่างที่มากขนาดนี้ คนส่วนใหญ่คงยากที่จะทำความเข้าใจ เรื่องราวของวันนี้เกี่ยวกับสมาชิกของวงที่ชื่อว่าซากุระเมน ซึ่งชายคนนี้ชื่อว่า KIJU เดิมชื่อคิตามุระ ทาคาชิฮิซาชิ วงซากุระเมนก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นวงดนตรีชายล้วนที่ประกอบไปด้วยหนุ่มหล่อสิบคน ที่มีทั้งความสามารถและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น พวกเขามีความตั้งใจที่จะเล่นดนตรีญี่ปุ่นดั้งเดิมในรูปแบบของเพลงป๊อป โดยเป้าหมายสูงสุดของวง คือการนำศิลปะดั้งเดิมของญี่ปุ่น เผยแพร่ออกสู่สายตาชาวโลก ซึ่งนับว่าเป็นวงดนตรีที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก จากการแนะนำวงซากามุระเมน เราสามารถเห็นได้ว่า วงนี้เคยทำเพลงให้กับผลงานดังๆของญี่ปุ่น เช่นซีรีส์คาเมนไรเดอร์ และอนิเมะวันพีซ นอกจากนี้ยังเคยจัดการแสดงทัวร์ในต่างประเทศหลายครั้ง แม้จะไม่ใช่วงดนตรีที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากนัก แต่พวกเขาก็ได้รับความนิยมไม่น้อย จากคอมเมนต์ในวิดีโอที่วงอัปโหลด จะเห็นว่ามีเสียงสนับสนุนจากแฟนๆมากมาย และในบางครั้งก็มีชื่อของวงปรากฏในอันดับต่างๆอีกด้วย โดย KIJU ซึ่งเป็นสมาชิกคนสำคัญของวงนั้น เขามีความสนใจในเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าชามิเซงตั้งแต่เด็ก ด้วยความชอบนี้ทำให้เขากลายเป็นครูในสำนักดนตรีชามิเซงของญี่ปุ่น ที่ชื่อว่าคิตามุระตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากเข้าร่วมวง เขาก็ทำหน้าที่เป็นนักดนตรีที่เล่นชามิเซง นอกจากจะเล่นชามิเซงได้เก่งแล้ว KIJU ยังเป็นช่างฝีมือที่มีโรงงานผลิตชามิเซงของตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถหลากหลายมาก อย่างไรก็ตาม ชายหนุ่มรูปงามที่ทำให้หัวใจของสาวๆญี่ปุ่นหลายคนพองโตคนนี้ จู่ๆก็ได้หายตัวไป และกลับมีนักแสดงหนังผู้ใหญ่ที่ชื่อว่าโมโมดานิริริปรากฏตัวขึ้นแทนที่ ระหว่างนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มต้นขึ้น กิจกรรมการแสดงของวงซากุระเมนก็ถูกยกเลิกทั้งหมด ตั้งแต่บริษัทต้นสังกัด ไปจนถึงตัวนักดนตรีเอง ทุกคนต่างตกอยู่ในภาวะวิกฤตทางการเงิน วงดนตรีที่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ยังพอมีฐานแฟนคลับสนับสนุนอยู่ แต่สำหรับวงดนตรีที่ไม่ได้รับความนิยมมากนัก หากไม่สามารถจัดการแสดงต่อไปได้ ย่อมมีผลกระทบอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับโรงงานผลิตชามิเซงของ KIJU ที่ต้องปิดตัวลงเพราะโรคระบาด นอกจากนี้ KIJU ยังเปิดเผยว่า การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น หรือมีความกระตือรือร้นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เขาจึงตัดสินใจลาออกจากวง และเลือกใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง KIJU เดินทางไปยังโอซาก้า และเข้าไปทำงานในร้านที่ชื่อว่า Diamond Club การโปรโมทร้านนี้ค่อนข้างชัดเจนและใจกล้ามาก โดยอ้างว่า ผู้หญิงที่นี่สามารถตอบสนองต่อรสนิยมที่แปลกประหลาดทุกรูปแบบของลูกค้าได้ แต่ในเมื่อเป็นร้านที่มีผู้หญิงทำงาน KIJU ในฐานะผู้ชายจะทำอะไรในร้านนี้ได้ เมื่อพิจารณาจากการโฆษณาของร้าน คงพอเดากันได้บ้างใช่ไหมคะ โดยร้านนี้เป็นร้านที่เน้นการแต่งหญิง พนักงานในร้านล้วนเป็นผู้ชายที่แต่งตัวเป็นสาวสวยทั้งหมด เจ้าของร้านกล่าวว่า ในร้านบริการทั่วไป ลูกค้าอาจทำพฤติกรรมล่วงเกิน หรือมีการกระทำที่พิเศษบางอย่างกับผู้หญิงจริงๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่พอใจได้ แต่ในร้านนี้ที่ใช้ผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิง พวกเขาสามารถตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าได้ และเขายังกล่าวอีกว่า ประตูต้องห้ามที่ถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์ทำให้คุณค้นพบความสุขที่แท้จริง และตัวตนที่ซ่อนอยู่ของคุณ ไม่ว่าร้านจะโปรโมทยังไง การที่KIJU เปลี่ยนจากสมาชิกบอยแบนด์มาเป็นพนักงานบริการชายที่แต่งหญิงนั้น เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้แฟนๆรับไม่ได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม แฟนคลับที่รักเขาจริงๆ ได้สังเกตดูบัญชีอินสตาแกรมของKIJUอย่างละเอียด และพบว่าการเปลี่ยนแปลงจากสมาชิกบอยแบนด์ไปเป็นชายแต่งหญิงนั้น มีสัญญาณบอกเหตุให้เห็นมาก่อนแล้ว ในช่วงแรก ภาพที่KIJUโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนใหญ่เป็นภาพแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อวงดนตรีเริ่มเดบิวต์สไตล์ของเขาในอินสตาแกรมก็เปลี่ยนไปบ้าง แต่ยังคงเป็นแนวผู้ชายอยู่ จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า การแต่งหน้าของKIJUเริ่มดูละเอียดขึ้น และเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปในแนวดอกไม้ชาย ซึ่งดูเป็นกลางมากขึ้น พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากภาพที่KIJUโพสต์ เราจะเห็นว่าเขาเริ่มไว้ผมยาวและทำเล็บ หากบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดูเท่ๆ หลายคนก็คงจะเชื่อ เพราะก่อนหน้านี้ เขาเคยแต่งหน้าในสไตล์นี้มาก่อน อีกทั้งKIJUอาจจะมีความคิดอยากเป็นผู้หญิงจริงๆ เขาจึงปรับตัวเข้ากับการทำงานที่ Diamond Club ได้อย่างรวดเร็ว โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโมโมดานิริริ และกลายเป็นสาวคนดังประจำร้าน ร้านที่KIJUทำงานอยู่นั้น มักเน้นการจ้างชายที่แต่งเป็นหญิง หรือก็คือผู้ชายที่มีรูปร่างเล็ก และใบหน้าที่ดูเป็นกลางคล้ายผู้หญิง ซึ่งKIJUเองก็มีรูปร่างที่เหมาะสมกับลักษณะนี้ ทำให้เขาเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้า งานของเขาคือการเล่นเกมต่างๆกับลูกค้า โดยเกมเหล่านี้มักมีความล่อแหลม ใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที นอกจากนี้ รายได้ยังค่อนข้างดี โดยทำงานวันละ สิบ ชั่วโมง เขาสามารถทำรายได้ต่อวัน ประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านเยน หรือราวๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ถ้าในอนาคตไปแสดงหนังผู้ใหญ่ ก็อาจจะกลายเป็นดาวเด่นของร้านได้ พนักงานที่ทำงานเป็นชายที่แต่งเป็นหญิงอย่างKIJUส่วนใหญ่จะเริ่มจากการทำงานพาร์ทไทม์ โดยพวกเขามักจะมีงานประจำเป็นของตัวเองอยู่แล้ว แต่จะมาทำงานนี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อปลดปล่อยตัวเอง เหตุผลในการทำงานนี้ก็มีแตกต่างกันไป บางคนทำเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ เช่นเดียวกับ KIJU แต่บางคนก็ทำเพื่อประสบการณ์ และเพื่อสนุกกับความรู้สึกที่ได้เป็นผู้หญิง หลังจากนั้นเพื่อหาเงินให้มากขึ้น KIJU ไม่ได้ทำแค่งานบริการในร้านเท่านั้น แต่ยังได้ถ่ายทำหนังผู้ใหญ่เรื่องแรกของเขา และเปิดตัวในวงการหนังผู้ใหญ่ด้วยความแรงเต็มที่ โดยผลงานแรกของเขาในฐานะโมโมดานิริริ เขาแสดงท่าทางยั่วยวนต่อหน้ากล้อง ซึ่งภาพยนตร์แนวนี้มีฐานตลาดที่รองรับอยู่ ในญี่ปุ่น มีบริษัทผลิตหนังผู้ใหญ่ ที่เน้นการถ่ายทำภาพยนตร์โดยใช้ผู้ชายเป็นนางเอก เพื่อตอบสนองรสนิยมของคนบางกลุ่ม ด้วยยอดขายที่ดี และได้รับคำชมมากมาย เขาจึงตัดสินใจที่จะขยายผลงาน และถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องที่สอง ตัวอย่างเช่น บนปกที่คุณอาจจะคิดว่าเป็นผู้หญิง หน้าตาน่ารัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งหมดล้วนเป็นผู้ชาย ดังนั้นการที่ KIJU เลือกเปลี่ยนมาเป็นริริ ก็ไม่ได้เป็นแค่เพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่การเลือกทำงานนี้สำหรับเขา อาจจะเป็นเพราะมันมีฐานตลาดที่รองรับอยู่จริงๆ หลังจากนั้น ข้อมูลส่วนตัวและโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียของ KIJU ก็เปลี่ยนจากการเป็นนักดนตรีชามิเซ็งของวง มาเป็นสไตล์น่ารักแบบผู้หญิง และเปลี่ยนชื่อเป็นโมโมดานิริริซีดี โดยที่คำว่า ซีดี นั้น หมายถึงผู้ชายที่แต่งหญิง นับตั้งแต่ KIJU กลายมาเป็นริริ แฟนคลับเก่าจำนวนมากก็รับไม่ได้และเลิกติดตามเขาไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามาติดตามเขาเช่นกัน บางคนแสดงความคิดเห็นว่าการเล่นดนตรีญี่ปุ่นมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ หรืออีกความคิดเห็นคือ เงินหายากขนาดนั้นเลยเหรอ บางคนถึงกับสงสัยว่าจุดประสงค์ของเขาตั้งแต่เข้าร่วมวงบอยแบนด์คืออะไร แต่คำถามที่ถูกถามมากที่สุดก็คือ ทำไมถึงไม่เป็นบอยแบนด์ต่อ แต่กลับไปถ่ายหนังแต่งหญิง ซึ่ง KIJU ไม่ได้ตอบคำถามเหล่านี้แต่อย่างใด ปัจจุบัน KIJU ที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือกแล้ว นอกจากจะเปลี่ยนมาเป็นโมโมดานิริริ เขาก็ยังไม่ละทิ้งงานดนตรีที่เขารัก เขายังคงโพสต์วิดีโอการเล่นชามิเซ็งบนโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีผลงานเดี่ยวที่เขาแต่งเอง ชื่อว่า Savage ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีทีเดียว ปัจจุบันวงซากุระเมนได้รีบตัดความสัมพันธ์กับ KIJU อย่างรวดเร็วไปแล้ว แม้วงจะได้รับความสนใจจากการเปลี่ยนแปลงของ KIJU ซึ่งช่วยดึงดูดกระแสจากผู้คนจำนวนมาก แต่ภาพโปรโมทหลักของวง ก็เปลี่ยนจากสมาชิกเดิมที่มี สิบ คน เหลือเพียง เก้า คนเท่านั้น ด้วยแรงจูงใจทางการเงิน อุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ กลายเป็นจุดสิ้นสุดของความฝันสำหรับคนหนุ่มสาวหลายคน เมื่อความฝันพังทลาย และอนาคตดูมืดมน อุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ที่มีค่าตอบแทนสูง จึงดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแรงดึงดูด แม้จะเป็นธุรกิจที่มีด้านมืดมากมาย แต่ตราบใดที่มีเงิน ก็ย่อมมีคนที่พร้อมจะทำงานนี้อยู่เสมอ เพราะความเป็นที่นิยมน้อยเกินไปของวงดนตรีบางครั้งในญี่ปุ่น ก็มีตัวอย่างที่สมาชิกเลือกไปถ่ายหนังผู้ใหญ่ เพราะไม่สามารถประสบความสำเร็จในวงการเพลงได้ ในปี สองพันยี่สิบ สมาชิกวงไอดอลใต้ดินที่มีชื่อว่า โคยามะ ซายากะ ซึ่งขณะนั้นอายุเพียง สิบเก้า ปี ได้ประกาศในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมว่า เธอจะหยุดพักงานเนื่องจากปัญหาสุขภาพ และต่อมาในเดือนธันวาคม เธอก็ได้ประกาศลาออกจากวงไป แต่เพียงสองสัปดาห์ต่อมา เธอก็กลับมาสู่สายตาของสาธารณชนอีกครั้ง เพียงแต่คราวนี้ เธอเดบิวต์ในวงการหนังผู้ใหญ่ ภายใต้ชื่อใหม่ว่า ยาโอโตเมะ แม้เธอจะตั้งใจออกมาโพสต์ข้อความว่า แฟนคลับมีอิสระที่จะขุดคุ้ยตัวตนในอดีตของเธอ แต่ขอร้องว่าอย่าไปรบกวนสมาชิกคนอื่นๆในวงเดิมของเธอ และไอดอลที่แท้จริงก็ได้กลายมาเป็นฉลากใหม่ของไซยากะ แฟนคลับหลายคนบอกว่า การได้เห็นไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบในทุกแง่มุม เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่รู้สึกโกรธ เพราะคิดว่าไซยากะได้ทำลายภาพลักษณ์ในใจของพวกเขา แต่พวกเขาอาจไม่รู้เลย ว่าการที่วงไอดอลหญิงในญี่ปุ่นจะโด่งดังได้นั้น ยากยิ่งกว่าการปีนขึ้นสู่ท้องฟ้าซะอีก เด็กสาวเหล่านี้ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือด อนาคตที่มองไม่เห็นความหวัง และความยากจนที่อยู่รอบตัว การจะฝ่าฟันสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ เพื่อเข้าใกล้ยอดพีระมิดของความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณอาจถามว่าทำไมพวกเขาถึงยังแข่งขันกันเพื่อเข้าสู่วงการไอดอล เพราะถ้าหากประสบความสำเร็จ เกียรติยศและเงินทองที่ได้รับนั้น เป็นสิ่งที่ทั้งชีวิตของบางคนก็ไม่สามารถหาได้ แต่โรคระบาดได้ทำลายความฝันของไซยากะไปอย่างสิ้นเชิง งานจับมือและการพบปะแฟนคลับ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ต่างๆ ถูกยกเลิกในช่วงโรคระบาด ไม่มีงานแสดง ไม่มีค่าตอบแทน ชีวิตก็ยากที่จะดำเนินต่อไปได้ จนสุดท้าย หลายๆ คนเช่นโคยามะ ไซยากะ ก็ต้องออกจากวง และเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ โดยหลังจากที่เธอถ่ายหนังผู้ใหญ่แล้ว ความนิยมของเธอกลับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ไม่มีข้อสงสัยเลย ว่าการที่ไอดอลผันตัวไปเข้าวงการหนังผู้ใหญ่ในญี่ปุ่นนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ในกลุ่มคนเหล่านี้มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ที่สามารถสร้างชื่อเสียงได้จากอุตสาหกรรมหนังผู้ใหญ่ และการจะเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ชั้นนำหรือ เอ วี ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นไปอีก เพราะไม่ใช่ดารา เอ วี ทุกคนที่จะสามารถประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนสายงาน และสร้างชื่อเสียงใหม่ได้ ในความเป็นจริง ดาราหนังผู้ใหญ่หลายคนหลังจากหาเงินได้อย่างรวดเร็ว ก็ค่อยๆถูกกลืนหายไปในวงการนี้ ความสุขและความเจ็บปวดของไอดอลที่ผ่านตัวมาเป็นนักแสดงผู้ใหญ่นั้น คงมีเพียงเจ้าตัวเท่านั้นที่เข้าใจจริงๆ และเรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนได้เห็นไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ ผ่านตัวเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ จะรู้สึกตื่นเต้นหรือผิดหวัง สามารถคอมเมนต์บอกเรากันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ